เรื่องของวิญญาณ ที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ เรื่องที่จะนำมาพรรณนาดังต่อไปนี้ เป็นเรื่องของวิญญาณที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ วัดสแก ตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แม้เรื่องนี้ จะไม่ใช่ประสบการณ์ขณะท่านเดินธุดงค์ แต่ก็เป็นเรื่องวิญญาณของบุคคลผู้หนึ่งซึ่งตายไปแล้ว ทว่ายังวนเวียนคาบเกี่ยวอยู่ระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ ด้วยอำนาจแห่งโมหะ คือยังหลงอยู่ในกิเลสตัณหา ไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้ว กล่าวคือ มีครอบครัวหนึ่งอยู่ที่อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครอบครัวนี้อยู่ด้วยกันมาด้วยความปกติสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง ลูกสาวคนหนึ่งไปธุระนอกบ้าน พอกลับมาถึงบ้าน ก็ล้มฟุบไปเหมือนคนหมดสติ พ่อแม่ญาติพี่น้องพากันตระหนกตกใจ รีบเข้าปฐมพยาบาลกันเป็นโกลาหล ครั้นลูกสาวฟื้นคืนสติ กลับมีลักษณะท่าทางผิดแปลกไปจากดุจคนละคน แววตาขุ่นขวางน่ากลัว เวลาเอ่ยปากพูดออกมา น้ำเสียงก็เปลี่ยนเป็นแหบห้าว ประหนึ่งเป็นเสียงของผู้ชาย รวมทั้งถ้อยคำวาจาดุจเป็นผู้อื่นพูด มีการเรียกเอาอาหารสด อาหารคาวมากินอย่างมูมาม คล้ายกับอดอยากหิวโหยมาช้านาน พ่อแม่เห็นลูกสาวมีกิริยาอาการเปลี่ยนแปลงไปกระทันหัน อีกทั้งยังพูดกันไม่รู้ความดุจคนเสียสติ ก็รู้แน่ว่า คงมีวิญญาณร้ายมาเข้าสิง จึงออกไปตระเวนหาหมอผีผู้มีวิทยาคม มาขับไล่วิญญาณที่สิงให้ออกไป เมื่อหมอผีมาถึงบ้าน เริ่มทำพิธีได้ด้วยความกิตยาคม ผีที่มาสิงลูกสาวก็รีบถอยหนีออกไปโดยง่ายๆ ทำให้พ่อแม่ญาติพี่น้องโล่งอกโล่งใจ คิดว่าเหตุร้าย คงจะยุติลงเพียงเท่านี้ ที่ไหนได้อีกไม่กี่วัน วิญญาณร้ายหรือผีตนเดิมก็มาสิงลูกสาวอีก คราวนี้ถึงกับประกาศว่า มันคือวิญญาณของชายคนหนึ่ง ซึ่งถูกยิงตายบริเวณหลังวัดใกล้ๆบ้าน เมื่อลูกสาวเจ้าของบ้านรายนี้เดินผ่านไป มันก็เกิดความรักใคร่ ต้องการได้เป็นเมีย และตั้งใจจะเอาไปเป็นเมียให้ได้ คราวนี้ พ่อแม่ญาติพี่น้องของหญิงสาวก็ยิ่งตื่นตระหนกตกใจ เพราะถ้าผีตายโหงมาสิงถึงขั้นจะเอาลูกสาวของตนไปเป็นเมียเช่นนี้ ก็เท่ากับวิญญาณร้าย มีเจตนาจะกระทำให้ถึงตายแน่ๆ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ พยายามพูดจาอ้อนวอนกับวิญญาณผีตายโหงที่สิงร่างของลูกสาว ให้ละเว้นเจตนาซึ่งเป็นทุจริตคิดร้ายนี้เสีย แต่วิญญาณของผีตายโหงไม่สนใจใยดี ยังคงยืนกรานตามประสงค์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง พ่อแม่ของหญิงสาวก็ต้องเที่ยวตระเวนหาหมอผี ผู้มีไสยเวทอาคมขลัง มาขับไล่วิญญาณร้ายให้ออกไปจากร่างของลูกสาวทั่วทุกสารทิศ แต่ไม่มีผู้ใดกระทำได้สำเร็จเด็ดขาดแม้แต่รายเดียว หมอผีบางคนที่มีวิชาอาคมยังไม่แก่กล้า วิญญาณผีตายโหง ยิ่งไม่ยำเกรงแม้แต่น้อย จะเสกคาถา หรือสาดน้ำมนต์ใส่อย่างไรก็ตาม จนฝ่ายหมอผีต้องเป็นฝ่ายยอมแพ้ไปเอง ถ้าหมอผีคนใดมีพลังวิชาอาคมเข้มขลัง วิญญาณร้ายก็จะรีบถอนออกจากร่างหญิงสาว ที่มันปรากฏอยู่ต่อหน้าเป็นเมียอย่างง่ายๆ ทำทีคล้ายกับกลัวเกรงอำนาจเหลือหลาย แต่พอหายไปสักพัก มันก็จะย้อนกลับมาสิงใหม่ ที่น่าประหลาดก็คือ แม้หญิงสาวจะมีพระเครื่องรางของขลัง ได้สายสิญจน์ลงอาคม ติดตัวเต็มคอเต็มแขน เพื่อคุ้มครองป้องกันอย่างไร วิญญาณผีร้ายก็ยังมาเข้าสิงจนได้ น่าเวทนาหญิงสาวเคราะห์ร้ายรายนี้ ที่วิญญาณผีตายโหง จับจ้องหมายปอง ชนิดไม่ยอมเลิกรา ทำให้เธอแทบเสียสติด้วยความหวาดกลัว เพราะไม่รู้ว่ามันจะมาสิงอีกเมื่อไหร่ เวลาที่ถูกผีสิง หญิงสาวจะมีอาการเหมือนคนหมดสติ ไม่รู้สึกตัวว่าได้กระทำอะไรลงไปบ้าง ตราบกระทั่งทั่ววิญญาณผีตายโหงออกไปเมื่อใด เมื่อนั้น สติสัมปชัญญะจึงจะกลับคืนมาเป็นปกติเหมือนเดิม เป็นเวลาถึง3 ปีเต็มๆ ที่หญิงสาวถูกวิญญาณผีร้ายเข้าสิงไม่ขาดระยะ สภาพของเธอผู้นี้ไม่ผิดกับคนตกเป็นทาสของผีตายโหง ซึ่งจะมารังควานเป็นพักๆชนิดไม่มีทางหลบหนีไปไหน เพราะไม่ว่าจะแอบซ่อนอยู่ที่ใด วิญญาณร้ายก็จะติดตามไปเข้าสิงจนได้ จนกระทั่งหญิงสาวหวาดผวาไม่เป็นอันกินอันนอน ร่างกายผอมทรุดลงอย่างน่าใจหาย และภาวะน่าพรั่นพรึงดังกล่าว ได้กดดันบีบครั้นครอบครัวนี้ ให้เผชิญกับความทุกข์ทรมาน ผู้เป็นพ่อโกรธแค้นวิญญาณผีตายโหงที่ตามรังควานลูกสาวไม่เลิกลา ถึงกับระเบิดโทสะออกมา ขู่ว่าจะยิงผีร้ายให้แหลกกระจายคามือ แทนที่วิญญาณที่มาเข้าสิงลูกสาว จะหวาดหวั่นพรั่นพรึง มันกลับเยาะเย้ยท้าทายให้ยิงได้เลย เพราะถ้ายิงมันก็เท่ากับยิงลูกสาวตัวเอง จะกล้าทำละหรือ การที่วิญญาณผีตายโหงมาเข้าสิงลูกสาวอย่างนี้ โดยไม่มีอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆมาขัดขวางมันได้ อาจเป็นเพราะวิบากกรรมที่เธอผู้นี้ ผูกพันกับวิญญาณชายผู้ถูกยิง มีกรรมพัวพันต่อกัน และถึงวาระต้องชดใช้ จึงไม่สามารถสกัดกั้นหรือหยุดยั้งทุกกรณี และหากไม่ได้รับการช่วยเหลือให้ผ่อนคลายทุกข์จากวิบากกรรมนี้ ก็เชื่อแน่ว่า หญิงสาวคนนี้คงต้องถึงแก่ชีวิตอย่างแน่นอน หรือเหตุที่เกิดนี้ อาจเนื่องมาจากวิญญาณผีตายโหงเพราะถูกผู้อื่นยิงตาย สิ้นชีวิตเพราะกรรมมาตัดรอนก่อนถึงอายุขัย วิญญาณจึงกลายเป็นผีเร่ร่อนไม่รู้จะไปทางไหน ประกอบกับจิตยังหลวมมัวเมาอยู่ในกามตัณหา มีความอยากในกิเลสราคะรุนแรง จนไม่สามารถแยกผิดชอบชั่วดีได้ ไม่รู้ว่าตนกับหญิงสาวอยู่คนละภพภูมิ มีอัตภาพที่แตกต่างกัน ครั้นมีความปรารถนาในหญิงสาวที่ตนพึงพอใจ จึงกระทำทุกวิถีทางเพื่อจะครอบครองเป็นของตน แม้กระทั่งพยายามเบียดเบียน จะเอาชีวิตหญิงสาวให้ได้ แต่วาสนากรรมดีของหญิงสาวผู้นี้ยังมีอยู่ วิญญาณผีตายโหง จึงทำลายล้างชีวิตเธอไม่ได้ และคล้ายดังเป็นวาระที่หญิงสาวจะหลุดพ้นจากเงื้อมือของวิญญาณร้าย ได้มีคนรู้จักกับพ่อหญิงสาวมาบอกว่า ควรไปขอความเมตตาจากหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญวัดสแกเถิด เพราะท่านเป็นพระเถระที่มีจิตตานุภาพสูงมาก อาจจะช่วยขจัดปัดเป่าความทุกข์ทรมาน ที่ย่ำยีบีทาลูกสาวจากวิญญาณร้ายได้ ผู้เป็นพ่อ จึงตกลงใจเดินทางไปที่วัดสแกทันที วันที่ผู้เป็นพ่อหญิงสาวซึ่งถูกวิญญาณผีตายโหงเข้าสิงไปที่วัดสแก หลวงปู่ดู่กำลังพูดคุยกับศิษย์คนหนึ่งของท่าน หญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายจึงเข้าไปกราบนมัสการท่าน หลวงปู่ก็ถ่ายทักปราศัย ถามว่าอยู่ที่ไหน มีเรื่องอะไรถึงได้มาที่นี่ ชายผู้แบกทุกข์เรื่องราวของลูกสาวก็เล่าเนื้อความถวาย ที่มีวิญญาณร้ายผีตายโหง ตามรังควานลูกสาวให้ท่านฟังโดยละเอียด ลงท้ายด้วยการขอความเมตตาจากท่าน ช่วยกรุณาเปลื้องทุกข์ให้ด้วยเถิด หลวงปู่ดู่นั่งรับฟังเงียบๆเมื่อทราบจุดประสงค์ของผู้เป็นพ่อหญิงสาวที่ถูกผีสิง ท่านก็หันไปบอกลูกศิษย์ซึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆว่า แกช่วยเขาทีเอาบุญ ศิษย์ผู้นี้เป็นผู้ปฏิบัติธรรมกระทำความเพียรทางจิตอยู่กับหลวงปู่มานานพอสมควร จึงเป็นที่ไว้วางใจของหลวงปู่ ก็ประนมมือรับคำ หญิงสาวก็เรียนนมัสการเรียนถามหลวงปู่ ว่าจะให้นำตัวลูกสาวมาที่วัดนี้หรือไม่ หลวงปู่ตอบสั้นๆว่าไม่ต้อง จากนั้นหลวงปู่และศิษย์ของท่านก็นั่งหลับตาเจริญสมาธิ สงบจิตพร้อมๆกันณที่ตรงนั้น ไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหน หรือให้จัดเครื่องสักการะ มาประกอบพิธีแต่อย่างใด แม้แต่ดอกไม้ธูปเทียนก็ไม่มี พ่อของหญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายแอบคิดลังเลสงสัยว่า หลวงปู่ดู่จะช่วยลูกสาวให้พ้นจากอำนาจผีร้ายได้อย่างไร เพราะไม่เห็นมีพิธีกรรมอันเข้มขลัง ดังเช่นที่เคยเห็นหมอผีผู้มีวิชาอาคมกระทำกันมาก่อน เวลาผ่านไปไม่ถึงอึดใจเดียว หลวงปู่ดู่ก็พูดขึ้นมาว่า เรียกผีมารับบุญหลวงปู่ทวดรับบุญข้าให้อนุโมทนาซะจะได้ไปดี เป็นผีก็ไปเอาเมียผีไม่ใช่เอาเมียคน รับบุญไปจะได้เมียเป็นนางฟ้าเยอะแยะ ดูด้วยว่าผีรับแล้วหรือยัง ศิษย์ของท่านนั่งสงบลงอยู่ในสมาธิ คงจะติดต่อกับหลวงปู่ดู่โดยจิต จากนั้นหลวงปู่ดู่ก็กล่าวขึ้นอีก รับแล้วใช่ไหม ไปเกิดซะ เอาหมดเรื่อง พ่อของหญิงสาวที่ถูกวิญญาณร้ายผีตายโหงเข้าสิง นานถึง3 ปี แม้จะเคารพหลวงปู่ดู่เพียงใด ก็ยังไม่วายลังเลสงสัยว่า บารมีธรรมของหลวงปู่ดู่จะช่วยลูกสาวให้พ้นจากอำนาจผีร้ายได้อย่างไร เพราะไม่เห็นท่านประกอบพิธีที่ชวนให้เกิดความขลังแต่อย่างใดเลย อีกทั้งลูกสาวก็อยู่ไกลถึงอำเภอนครหลวง ซึ่งท่านไม่รู้ว่าบ้านเรือนตั้งอยู่ที่ไหน กิริยาอาการของวิญญาณร้ายผีตายโหงเข้าสิงลูกสาวเป็นอย่างไร และท่านไม่รู้เสียด้วยว่า เป็นลูกสาวคนไหนของตนถูกผีสิง เมื่อเป็นเช่นนี้ ผีตายโหงมันจะหวาดกลัวหวั่นระย่อหลวงปู่ดู่ถึงกับยอมผละหนีจากลูกสาวง่ายๆละหรือ เมื่อหลวงปู่ดู่และลูกศิษย์ถอนจากสมาธิผ่อนคลายอิริยาบถแล้ว ศิษย์ของท่านก็บอกกับชายคนนั้นว่า ตอนนี้เขาไปเกิดแล้ว ผีเป็นเหตุ ลุงกลับบ้านไปลองดู ถ้าลูกสาวไม่เป็นอะไร แสดงว่าหาย ผู้เป็นพ่อของหญิงสาวเคราะห์ร้าย ก้มลงกราบหลวงปู่ดู่ด้วยความปีติยินดี แล้วนมัสการกราบลาไปยังบ้าน เวลาผ่านไปเกือบเดือน ชายคนเดิมก็เดินทางมาที่วัดสแกอีก เข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่ดู่ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส แล้วรายงานให้หลวงปู่ทราบว่า ลูกสาวหายดีแล้วครับ ตั้งแต่วันนั้นไม่มีอาการผีสิงอีกเลยเพราะหลวงปู่ดู่เมตตาไว้ครับ